ก็จะพูดถึงสิ่งที่ท่านตรวจเองทั้งหมดในความหมายก็คือว่า ฟันมันเนี่ยบางส่วนไม่สมบูรณ์ลักษณะเหมือนครอบฟันยังไม่สมบูรณ์ซึ่งแปลว่าคุณแตงโมอาจจะกำลังทำฟันอยู่ไม่เกี่ยวอะไรกับเหตุ เหมือนฟันเราเนี่ยค่ะบางคนเพิ่งไปหาหมอฟันมาเนี่ย คือความความละเอียดของหมอฟันจะรู้ว่านี่คือการกำลังใส่รากเทียมการกำลังใส่ ครอบฟัน นะแต่คำแรกยืนยันคือไม่มีฟันหักที่เกิดจากการกระแทก ไม่มีบาดแผลและรอยช้ำใดๆในช่องปากและใบหน้า
ก็คือเป็นลักษณะเดิมเมื่อเทียบจากประวัติฟันเก่า
ไม่ไม่ไอ้นั่นยังไม่รู้ไงยังไม่ได้ประวัติฟันแต่ครอบฟันมันคงไม่เกี่ยวอะไรเพียงแต่ว่าคุณหมอเห็นความผิดปกติเล็กน้อย
ค่ะ มันไม่ได้ถึงขั้นหลุดแหว่งครึ่งซี่อะไรใช่ไหมคะ
ไม่ไม่เป็นประเด็นสำคัญทางคดีไม่เป็นประเด็นสำคัญทางคดี
เพราะเดี๋ยวโซเชียลต้องถามแน่เลยว่า
แต่
ไม่เป็นไร
หักยังไง
แต่แต่มันก็จะขัดแย้งกับในโซเชียลนะที่ระบุว่ามันเป็นฟันหลอ
ไม่ขัดแย้งสิ่งที่ตาเห็นคือความจริงขอให้ฟัง นะคะว่าสิ่งนั้นก็เป็นการช่วยกันสืบก็ถือได้ว่าเขาก็อยากให้ได้ความเป็นธรรม เนาะวันนี้ก็เท่ากับเคลียร์ไปได้ส่วนหนึ่งจากสิ่งที่ตาเห็น
คุณหมอคะ
นะคะคุณหมอทุกคนเหนื่อยมากแล้วฮะ
คุณหมอคะสังคมค่อนข้างที่จะคาดหวังกับการชันสูตรครั้งที่สองโดยที่ มีคุณหมอเข้ามาร่วมอย่างเงี้ยค่ะแล้วผลที่แถลงออกมาลักษณะเหมือนจะสอดคล้องกับครั้งที่แล้ว แล้วทางสังคมเนี่ยเขาจะเชื่อมั่นหรือว่าเชื่อถือการแถลงครั้งนี้ได้ไหม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะถ้าทุกคนรู้จักไม่มีใครบังคับให้หมอพูดไม่จริงได้ พูดจากสิ่งที่ตาเราเห็นสิ่งที่เราสัมผัสได้เมื่อกี้ที่พูดเรื่องนิติเวชเนี่ยไม่ได้รู้ด้วยว่านั่งอยู่นี่ นะคะไม่ได้รู้ แต่ว่ามันเป็นคุณภาพการทำรายงานหรือการทำการชันสูตรศพที่ดีมากค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราสบายใจเพราะว่ามันไม่มีใครอยากมาเจอ สิ่งที่มันขัดแย้งกัน แล้วมันก็ไม่ได้ขัดแย้งกันโดยธรรมชาติคืออยากคืออยากจะบอกจริงๆ
ร่างของ ค่ะ
ค่ะ
ร่างของน้องแตงโมเมื่อมาถึงที่นี่เนี่ยค่ะมีการผ่านการฉีดฟอร์มาลีนหรือว่าอะไรมาก่อนแล้วใช่ไหม
ฉีดแล้วค่ะใช่ค่ะ ฉีดฉีดฉีดยังเอ่อเขาเรียกว่าศพไม่ค่อยเน่าอ่ะอยู่ได้สภาพดีค่ะ
แล้วหลังจากนี้ฮะเมื่อเมื่อผ่าพิสูจน์เสร็จแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ในเรื่องของร่างคุณแตงโมเนี่ยทางทนายเนี่ยจะไปประสานกับคุณแม่เอาไปเผาหรือว่าจะเอาไงต่อทันทีไหม
จริงๆอาจารย์เป็นคน
อ่าฮะ
บอกเอาไว้ว่าถ้าชะลอไว้นิดนึงเพราะว่าอยากให้จำลองแผล ที่คุณหมอพบกับ วัตถุบางอย่างที่บอกว่ามันมีลักษณะเฉพาะ ซึ่งบางครั้งคุณตำรวจอาจจะไม่เชื่ออาจจะขอดูศพอีกอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งตรงนี้คงเป็นประเด็นนี้ประเด็น
ประมาณ
ควรจะชะลอ
เดียว
ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ ที่จะ
อ่านั่นเป็นเรื่องพนักงานสอบสวน
การจำลองแผลนี่ต้องทำยังไงคะคุณหมอการจำลองแผลที่เกิดขึ้นกับร่างของคุณแตงโมเนี่ย
ฮะ เหมือนเราเห็นรอยรองเท้าอ่ะ เราก็ต้องหารองเท้า ก็ไปหาข้อมูลว่ารองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าอะไรแต่ที่นี่ไม่ใช่คุณแตงโมเจอรองเท้านะ
ค่ะ
เจอรอยบางอย่างซึ่ง มันมีลักษณะเฉพาะค่ะ
อย่างเช่นรอยที่ขาใช่ไหมคะขาด้านใน
ใช่ใช่
มีการตั้งข้อข้อสังเกตว่าเกิดที่ใบพัดได้ไหมคะคุณหมอแผลที่สวยขนาดนั้นหรือเป็นระดับเฉพาะขนาด
ไม่ลงแล้วไม่ลงไม่ลงแล้วไม่สืบตรงนี้แล้วค่ะพอแล้วเนาะเพราะว่าทุกคนคงอยากได้คำตอบที่สบายใจขึ้นทุกคนจะได้ รอดูต่อไปว่าตำรวจจะทำคดีในหลักฐานอื่นอย่างไรดีไหมนะ
ต่อจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะคลี่คลายแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
จุดเดียวใช่ไหมก็คือบาดแผลที่ขาที่ที่ทางคณะกรรมการยังยังติงอยู่
รวมๆค่ะรวมๆ
คุณหมอครับ ตอนนี้สังคมเนี่ยมองว่า เขาเชื่อคุณไทด์แต่ไม่เชื่อหมอ คุณหมอมองเรื่องนี้ยังไงฮะ
มันก็เป็นสิ่งที่ฟังวันนี้แล้วถ้ายังยังยังไม่เชื่อเราก็เราก็ไม่จะพูดว่ายังไงแล้วล่ะเนาะ แล้วก็ไม่อย่าอย่าไปตำหนิคุณไทด์ค่ะ คุณไทด์ก็รักแตงโมแล้วก็อาจจะเห็นศพในสภาพที่ตามันปูดมาแล้ว นะก็เลยเข้าใจผิดพอแล้ว